สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อม Hybrid หม้อแปลงนะครับ48 โวลต์นะครับ 5,000 วัตต์นะครับรุ่นนี้เนาะ ก็นี่หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้นะครับคนละตัวกับที่เป็นคลิป ก่อนหน้านี้นะครับเป็น ตัวนั้นเป็น EP 1นะครับ ซ่อมยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับเอาเครื่องนี้ขึ้นก่อนเพราะว่าเครื่องนั้นมีอาการซ้อนนะครับ ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวถ้าจบแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาถ่าย EP 2 ให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมคนละยี่ห้อคนละรุ่นเลยนะครับตัวนี้อาการมาก็หนักเหมือนกันนะครับ MOSFET เปลี่ยนยกชุดเหมือนกันนะครับเปลี่ยนทั้งแถบเลยนะครับ หลายคน ถามนะครับว่าไฮบริดหม้อแปลงทนแล้วทำไมยังมี MOSFET ระเบิดมาอยู่เหรอนะครับ ไม่ว่าเครื่องจะทนขนาดไหนนะครับมันหลายปัจจัยมากที่จะทำให้เครื่องพังเครื่องเสียได้นะครับ ปัจจัยหลายอย่างเราควบคุมไม่ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างจิ้งจกตุ๊กแกนะครับ เราจะห้ามไม่ให้มันเข้ามันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จิ้งจกตุ๊กแกเอ่ยฟ้าผ่าฟ้าแลบไฟเกินบ้างไฟกระชากบ้างนะครับไอ้พวกนี้นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้แล้วเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับในเครื่องที่เสียสมมุติว่าเครื่องที่เสียส่งมาสัก10เครื่อง ไอ้พวกจิ้งจกตุ๊กแกนี่มันเอาไปแล้วครับ 4-5 เครื่องเพราะฉะนั้นอัตราเสียจากพวกจิ้งจกตุ๊กแกหรือว่าปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อะไรพวกนี้ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับอัตราความเสียหายที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็คือจากผู้ใช้งานเองนะครับยัง ใช้งานไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับบางคนลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อม ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องตัวเองกำลังวัตต์เท่าไหร่แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวเองกำลังวัตต์เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอีกปัจจัยหนึ่ง ก็มาจากตัวผู้ใช้งานเองนะครับ ถามว่าเครื่องเขาทำมา ทนไหมนะครับมันก็ต้องทนในระดับหนึ่งนะครับถึงขั้นที่ว่า วางขายได้ขนาดนี้นะครับก็คือว่าเขาก็ต้องมีความทนทานในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าคือเขาทำขายเป็นพันเครื่องถ้าเสียทั้งพันเครื่องอันนี้ก็ต้องโทษที่ตัวเครื่องของเขานะครับแต่ในกรณีเขาขายไปเป็นพันเครื่องแต่เสียมาสัก 1% นะครับ7 8 9 10 เครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมันหลายปัจจัยนะครับเรื่องปกติอยู่แล้วนะเครื่องเสียก็รุ่นไหนนะครับยี่ห้อไหนก็เสียได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังเลือกหา Inverter อยู่นะครับ ปัจจัยที่ว่าเครื่องจะเสียมันมีหลายปัจจัยอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหา Inverter สักตัวอยู่ไม่ต้องคิดเลยว่าเครื่องไหนที่ว่ามันจะไม่เสียนะครับมันมีโอกาสที่ว่าเสียได้กันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลือกเอาที่ราคาสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็เลือกรุ่นที่เราชอบนะครับ ราคาสมเหตุสมผลก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ราคาจริงนะแต่ตัวนี้นะครับ 5,000 วัตต์ ราคาก็ราวๆนะครับถ้าให้สมเหตุสมผลก็ราวๆ2,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ บวกลบนะครับอะไรประมาณนี้นะครับราคามันต้อง สมเหตุสมผลคุยกันได้ไม่ใช่เครื่องเขียนไว้ 5,000 วัตต์แล้วซื้อมาในราคา 3-4 พันซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การเลือกซื้อเราก็ต้องดูที่ราคาความสมเหตุสมผลด้วยนะครับของถูกแล้วดีนะมันไม่มีอยู่จริงนะครับเท่าที่ผมดูมานะ ไม่มีทางที่จะถูกแล้วดีนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมีราคาทั้งนั้นนะครับจะให้เขาทำต้นทุน10,000แล้วมาขาย 5,000 ใครเขาจะขายล่ะครับ จริงไหมครับถ้าเครื่องถูกต้นทุนเขาแพงนะขนาดนั้นนะครับใครเขาจะมาขายถูกๆเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเลือกซื้อก็ดูที่ความสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ดูไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องใหญ่มากนะครับดูที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเราดูที่ ว่าดูที่คอนเซปต์เราก่อนว่าเราจะใช้อะไร ขนาดไหนนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกที่ว่าเครื่องใหญ่สุดเครื่องดีที่สุดนะครับไม่จำเป็นบางทีเครื่อง 5,000 วัตต์ใช้โหลดแค่ประมาณ 1,000 วัตต์มันก็ เสียเงินทิ้งเปล่าๆนะครับขายคืน 4,000 วัตต์เขาก็ไม่รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้กี่วัตต์ก็ต้องดูความสมเหตุสมผลนะครับผมคลิปนี้นะครับนอกเรื่อง Inverter ไปเยอะเลยนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ผมเจออยู่ประจำนะครับโทรมาถามว่า รุ่นไหนทนรุ่นไหนดีรุ่นไหนไม่เสียบอกได้เลยไม่มีรุ่นไหนที่ไม่เสียนะครับ มันเสียได้ทั้งหมด Ferrari คันละ2 3 4 5 ล้าน ก็มีเสียเหมือนกันพังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเครื่องที่ว่า ไม่เสียไม่มีนะครับเลือกเอาราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ ตามความจำเป็นที่เราใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับถามว่า เครื่องที่ไม่เสีย ในที่นี้ก็คือว่าเครื่องที่เสียหรือไม่เสียในที่นี้มันยังมีเรื่องคุณภาพนะครับคุณภาพวงจรนะครับคุณภาพการออกแบบคุณภาพอุปกรณ์คุณภาพอุปกรณ์ทุกอย่างในเครื่องยังมีมาเกี่ยวข้องอีกซึ่งนะครับราคา เป็นตัวที่บอกได้เสมอนะครับตัวไหนที่ราคาแพงๆ แน่นอนอุปกรณ์ด้านในมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นหลายๆยี่ห้อนะครับเราก็รู้กันอยู่ในท้องตลาดทำไมกำลังวัตต์เท่ากันอีกยี่ห้อหนึ่งราคาตั้ง 3-4 หมื่นนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งแค่หมื่นกว่าบาทเพราะฉะนั้นราคาเป็นตัวบอกได้เสมอนะครับเรื่องคุณภาพอุปกรณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับ ราคาแพงแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่จะเสียได้เหมือนกันหลายปัจจัยมากนะครับ อย่างอาการ MOSFET ระเบิดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับไม่มีจิ้งจกไม่มีปัจจัยภายนอกนะครับอาจจะเป็นที่ ใช้โหลดเกินหรือว่าทำโหลดช็อตอะไรบ้างนะครับทีนี้พอพูดอย่างนี้มีคำถามมาอีกนะครับคำถามว่าทำไมทำโหลดช็อตหรือว่าใช้โหลดเกินมันไม่มีระบบป้องกันหรอมันมีนะครับ ระบบป้องกัน Inverter ทุกรุ่นมีอยู่แล้วนะครับ overload แต่นะครับ ระบบป้องกันได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับในจังหวะที่ peak นะครับค่า current peak มัน peak ขึ้นแบบชันดิ่งอยู่ดีๆตึกขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนโดนกระชากจากมอเตอร์หรือทำโหลดช็อตกันอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากแล้วครับระบบ protection มันตรวจจับกระแสไม่ทันทำให้อุปกรณ์ จำพวก MOSFET นะครับมันระเบิดเสียก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็เข้าสู่เรื่องของคุณภาพอุปกรณ์นะครับตัวไหนที่อุปกรณ์คุณภาพดีหน่อยนะครับก็จะทนเรื่องที่ว่าเนี่ยทนกระแส peak ทนได้สูงนะครับทำให้อุปกรณ์นั้นๆนะครับ ไม่ระเบิดซะก่อนนะครับทำให้ระบบ protection มันทำงานทันนะครับ มันก็เลยบางเครื่องนะครับตัดทันบางเครื่องตัดไม่ทัน โดยเฉพาะเครื่องนะครับ เครื่องที่ราคาสูงๆนะเครื่องที่ราคาสูงๆหลายๆหมื่นนะครับระบบ protection เขาจะแม่นยำมากนะครับ แม่นยำชนิดที่ว่าใช้โหลดเกินนิดหน่อยมันตัดแล้วนะครับมันตัดการทำงานไวมากนะครับระบบ protection บางเครื่องอาจจะมี 2-3 ชั้นนะครับ กันโดยเฉพาะเรื่อง overload นะครับระบบ เครื่องที่แพงๆระบบprotection overload มันจะแม่นยำมากชนิดที่ว่าใช้นะครับใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับกระแส เมื่อมีกระแส peak กระแสเกินอย่างเงี้ยมันจะตัดการทำงานทันที มันจะตัดเร็วมากและอุปกรณ์ที่เลือกใช้ก็ต้องทนการ peak กระแสตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ราคาอีกเหมือนเดิมนะครับเรื่องราคานี่สำคัญสุด ราคาแพงกว่าระบบย่อมดีกว่านะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตัดสินเลยนะครับเรื่องราคาเพราะว่าอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกรดระดับกลางๆระดับตลาดกลางๆนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แต่ก็ไม่ใช่ ระบบที่เทพอะไรมากมายนะครับเป็นกลางๆเนาะก็ต้อง ยอมรับกันตรงๆแต่ผมไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อไหนนะไม่ต้องมาฟ้องผมนะครับ อันนี้นะครับเดากันเอาเองนะครับว่าเครื่องค่ายไหนแต่นะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ระดับล่างกว่านี้ก็มีผมเคยเจอแล้วอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หลายๆตัวไม่ใส่มาด้วยซ้ำแต่บอร์ดตัวนี้นะครับ ใส่มาเต็มนะครับ แน่นเอียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะ ส่วนเครื่องเทพนะครับ ยี่ห้อเทพหลายๆ ตัวละ 3-4 หมื่นนะครับ หลายๆตัว ระบบป้องกันเยอะกว่านี้มากบอร์ดแผ่นใหญ่เบ้อเร่อเลย ซ่อมทีนี่ช่างนี่นะครับ วันหนึ่งได้ตัวเดียวก็มีนะครับ ระบบมันเยอะมากนะครับ ระบบป้องกันเนาะ โอเค ก็นะครับยังไงก็ใครที่กำลังเลือกหา Inverter อยู่ไม่ต้องคิดมากนะครับ เลือกราคาสมเหตุสมผลไม่ต้องเทพไม่ต้องแพงมากนะครับ เลือกตามที่เราชอบนะครับ ผมเลือกอุปกรณ์ผม อย่างหลาย ๆ อย่างนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือ ส่วนมากนะครับ เลือกที่ชอบนะครับ สีถูกใจนะครับ รูปร่างโดนใจเอาเลยนะครับ เพราะว่ายังไง คุณภาพมันไม่ได้หนีกันมากนะครับ ถ้าราคาใกล้เคียงกันเนาะ โอเค ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่ เลือกหา Inverter อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้เป็นคลิป สอนซ่อมนะครับ กลายเป็นว่าคลิป แนะนำแนวทางการเลือกใช้ Inverter ซะงั้นนะครับผมโอเค ฝากอีกนิดนะครับสำหรับคนที่จะส่ง Inverter มาซ่อมนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีเลขาส่วนตัวเป็นคนติดต่องานให้ เพราะฉะนั้นมีคนโทรหาเป็นเสียงผู้หญิงหรือทักหา เป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ผู้ช่วยผมเองนะครับ ให้แฟนเป็นคนทัก ตอบงานนะครับผมเพราะว่างานยุ่งมากๆเลยนะครับ ก็ยังส่งงานมาซ่อมได้ปกติ ส่วนถ้ารีบมากๆนะครับ ขอผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ถ้ารีบใช้เครื่องก็ต้องส่งเจ้าอื่นก่อน มีหลายเจ้าเลยนะครับผม โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ